สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ กลับมาพบกับข่าวที่มีความน่าสนใจ วันนี้ครับเรียกน้ำย่อยกันดีกว่าครับ ภาพและคลิปแกะกล่อง iPad mini 5 แล้วก็ iPad Air 3 จากต่างประเทศเริ่มมากันแล้วนะฮะ สำหรับผู้ที่กำลังรอสอย iPad mini 5 กับ iPad Air 3 อยู่เนี่ย หรืออาจจะสั่งซื้อผ่านทางหน้าเว็บ Apple ไปแล้วกำลังรอของนะฮะ ตอนนี้ก็คงต้องร้องเพลงรอกันต่อไป แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มประเทศกลุ่มแรกของ Apple ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ได้รับของที่สั่งกันแล้ว ซึ่งทางเว็บไซต์ Phone Arena ก็ได้ถ่ายภาพและคลิปแกะกล่องของทั้ง 2 ตัวมาให้ได้ชมกัน โดย iPad mini 5 เนี่ยอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็ตามมาตรฐานครับ ก็คือมีตัวเครื่อง iPad mini 5 สาย Lightning ยาว 1 เมตรครับ คู่มือการแนะนำเบื้องต้นแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟแบบ USB แน่นอนว่ามาพร้อมกับสติ๊กเกอร์ Apple ส่วนของอุปกรณ์ที่มาให้กับ iPad Air 3 จะไม่ต่างกัน แต่ส่วนของตัวเครื่องจะมีจุดที่แตกต่างจาก iPad Air 2 อย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือด้านข้างเนี่ยจะมีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อ Smart Keyboard แบบเดียวกับที่มีใน iPad Pro นั่นเองครับ ยังไงเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอใน specphone.com ได้เลยครับ ทีมงานแปะลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ